เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายทุยลิ้นพันอย่างเงี้ยเปิดคลิปมาก็พันเลยนะให้ตายเหอะกลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Change with Me รักนี้สลับร่างโดยคนที่เขียน sameejaejung ตอนที่ 18 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-book ก็ลองติดต่อสอบถามผู้ที่เขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนนอกใจ เช้านี้ผมตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์หงุดหงิดงุ่นง่าน ทำไมเนี่ยเหรอ ก็เพราะว่าไอ้นักรบมันทำผมค้างตั้งแต่เมื่อคืนนะสิ รู้ไหมว่าผมต้องเดินกลับบ้านอย่างหัวเสีย แล้วก็ต้องอาบน้ำเย็นๆเพื่อระงับความอยาก ก่อนมันจะสงบลงไปผมต้องยืนอยู่ท่ามกลางความเย็นตั้ง10 นาที คอยดูเถอะ ถ้าเจอหน้ากันแล้วไอ้นักรบไม่พูดขอโทษผมนะ มันเจอดีเนี่ย ผมไปเรียนแล้วนะครับพ่อกับแม่ ผมพูดพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้หลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จ วันนี้พ่อของผมเพียงแค่พยักหน้าให้ ไม่ได้ลุกเดินไปส่งผมพร้อมกับเยาะเย้ยใส่พ่อไอ้นักรบเหมือนอย่างทุกวัน แสดงว่าคงจะเลิกเกลียดกันจริงๆแล้วสินะ ผมยิ้มอย่างโล่งใจแล้วออกไปใส่รองเท้าที่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของไอ้นักรบที่ปกติก็จะออกมาจากบ้านพร้อมผม ตอนนี้เห็นเพียงแค่แม่ของมันที่ชะเง้อคอมองมาทางนี้ ราวกับว่ากำลังมองหาใครสักคนอยู่
ออกมาพอดีเลย น้ามีเรื่องอยากจะรบกวนให้ที่หนึ่งช่วยนะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับคุณนา พอเห็นสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งเครียดของแม่ไอ้นักรบ ผมก็พลอยเป็นกังวลไปด้วย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับไอ้นักรบหรือเปล่านะ
คือว่าน้าอยากจะให้ที่หนึ่งช่วยพยุงนักรบไปเรียนหน่อยนะ นี่ไม่รู้ว่าเมาอีท่าไหนถึงได้นอนกลิ้งตกเตียงซะได้ ตื่นเช้ามาปวดหัวเพราะเมาค้างไม่พอ นี่ยังต้องปวดไปทั้งตัวเพราะนอนตกเตียงด้วยอีก เฮ้ย น้าละกลุ้มใจกับลูกคนนี้จริงๆ
แม่ของไอ้นักรบถอนหายใจออกมาอย่างเฮือกใหญ่ ส่วนผมก็ถึงกับสะอึกและตัวแข็งทื่อไปเลยทันที นี่ถ้าแม่ของไอ้นักรบรู้ว่าผมเป็นคนถีบลูกชายของตัวเองเพราะโมโหจนตกเตียง มีหวังมิตรภาพของสองบ้านที่เพิ่งจะก่อตัวขึ้นมาได้พังทลายลงไม่เป็นท่าแน่ๆ เอางี้ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถของที่บ้านขับไปมหาลัย แล้วให้ไอ้นักรบนั่งรถไปกับผมด้วย ถึงผมจะยังโมโหที่ไอ้นักรบอยู่ก็เถอะ แต่เรื่องที่ผมถีบมาตกเตียงมันก็เป็นความรับผิดชอบของผมแล้วนะ
อุ๊ย จะดีเหรอจ๊ะ พ่อกับแม่จะไม่ว่าเอาเหรอ
ไม่หรอกครับ จริงๆพ่ออยากให้ผมขับรถไปเรียนอยู่แล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าผมไม่อยากขับไปเองต่างหาก จะขับไปเองให้รถมาติดกว่าเดิมทำไม แถมยังเปลืองค่าน้ำมันอีกด้วย ในเมื่อรถเมล์ก็ผ่านหน้าปากซอยบ้านไปถึงมหาลัยอยู่แล้ว
ถ้างั้นนะขอรบกวนด้วยนะจ๊ะ
แม่ไอ้นักรบพูดจบก็เดินเข้าไปในบ้าน ส่วนผมก็ไปยืมกุญแจรถของพ่อพร้อมอธิบายเหตุผลให้ฟัง ซึ่งท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมยังเดินไปหยิบกุญแจมาให้แต่โดยดีด้วยซ้ำ ผมจึงเดินไปสตาร์ทรถ แล้วถอยไปรับไอ้นักรบที่กำลังเดินออกมาจากในบ้านอย่างโซเซด้วยใบหน้าซีดเซียว โดยมีแม่ของมันช่วยประคองหลังแล้วถือกระเป๋าเดินออกมาส่ง นี่มันอาการหนักกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย
น้าฝากนักรบด้วยนะที่หนึ่ง
แม่ของมันพูดขึ้น หลังจากที่พาไอ้นักรบเข้ามานั่งตรงเบาะข้างๆคนขับ ไม่ต้องห่วงนะครับคุณนา
ขอบใจนะจ๊ะ ขับรถดีๆนะ
แม่ของมันพูดจบก็โบกไม้โบกมือให้ ก่อนจะปิดประตูรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน ผมเลยหันไปหาไอ้นักรบที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยสภาพอิดโรย รู้สึกผิดขึ้นมาเลยฮะ เป็นไงบ้างเนี่ย ไหวไหม เออ พอไหวอยู่ แค่ปวดหัวกับปวดตัวนิดหน่อย แม่ง ไม่น่าแดกเหล้าจนเมาเรื้อนขนาดนี้เลย ไอ้นักรบบ่นให้ตัวเองอย่างเซ็งๆ ไม่เห็นโทษผมอย่างที่คิดเลยสักนิด นี่อย่าบอกนะว่ามันจำเรื่องเมื่อคืนนี้ไม่ได้นะ มึงจำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ ผมลองถามอย่างเชิงมันดู ซึ่งคำตอบที่ได้ก็เหมือนอย่างที่ผมคิดเอาไว้เป๊ะ เออ จำได้ล่าสุดก็ตอนที่เยอรมันชนะนะ หลังจากนั้นกูก็ชนเหล้าฉลองกับพ่อแล้วภาพแม่งก็ตัดไปเลย เออ ดีจริงๆ ถึงแม้สติจะดับวูบตั้งแต่ที่ดื่มเหล้าหนักๆ แต่พอผมขึ้นไปส่งที่ห้องสามัญสำนึกของมันก็ยังอุตส่าห์จำได้อีกนะว่า มันมีนัดที่จะทำอะไรกับผมเอาไว้นะ แต่สังขารไม่ไหวเลยเมาหลับคอพับไปกลางคันซะก่อน เฮ้ย แล้วอย่างนี้ผมจะไปโกรธมันลงได้ยังไงเล่า แถมยังเอาคืนไปขนาดนั้นจนมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้วด้วย เพราะงั้นก็ถือซะว่าเจ้ากันไปแล้วกันนะ อย่างสุภาษิตที่ว่า อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ทีหลังมึงก็อย่าดื่มให้มันมากนักสิ อยากตับแข็งตายหรือว่าอยากแก่ตายพร้อมกูฮะ ก็ต้องอย่างหลังอยู่แล้วสิ กูอยากแก่ตายไปพร้อมกับมึงนะเว้ยไอ้ที่หนึ่ง เอ้ยอยากรู้ไปก่อชะมัดเลย แต่ว่าสังขารแม่งไม่ให้ พอไอ้นักรบพูดแบบนี้ผมก็หลุดขำออกมาแล้วยิ้ม ในเวลาแบบนี้มันก็ยังไม่วายหยอดผมสิหน้า ถ้าสังขารไม่ให้ก็นอนเงียบๆไปเลยไป ผมพูดจบก็เอี้ยวตัวไปหาไอ้นักรบ แล้วจัดการปรับเบาะที่มันนั่งอยู่ให้เอนลงไปจนสุด พออยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้มีเหรอที่ไอ้นักรบจะพลาดเนี่ย มันเลยจัดการยื่นแขนออกมากอดรัดผมเอาไว้อย่างแนบแน่น ที่รักกูเนี่ยน่ารักที่สุดเลย ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะรู้ไหม ว่าผมจงใจขยับเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้มันกอดได้อย่างถนัด เพราะคนฟอร์มจัดอย่างผมไม่มีทางที่จะพูดออกไปตรงๆอยู่แล้ว ปล่อยได้แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปเรียนสายหรอก ขออีกนิดนึงนะ พลังงานกูหมดเกลี้ยงเลย ขอชาร์จสักแป๊บนะที่รัก ไอ้นักรบกอดผมแน่นขึ้น แล้วซุกหน้าลงที่ไหล่ พอโดนอ้อนแบบนี้แล้วผมจะทำไงได้แล้ว ก็ต้องยอมให้มันกอดอยู่อย่างนั้นจนพอใจนะสิ พลังงานเต็มแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่รัก ไอ้นักรบพูดจบก็ยื่นหน้าขึ้นมาหอมแก้มผมฟอดใหญ่ ส่วนผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเห็นสภาพร่างกายมันไม่ค่อยจะดี อีกอย่างฟิล์มของรถคันนี้มันก็ทึบด้วย ถึงจะทำอะไรไปคนข้างนอกก็ไม่มีทางเห็นแน่นอน ถ้าเต็มแล้วมันก็นอนพักซะ ถึงมหาลัยเมื่อไหร่เดี๋ยวกูปลุกเข้าใจไหม หน้าซีดเป็นไก่ต้มแบบนั้นยังมีหน้ามาพูดอีกนะว่าพลังงานเต็มแล้วเนี่ย ครับที่รัก จากนั้นไอ้นักรบก็หลับตาพริ้มและนอนหลับนิ่งๆอย่างว่าง่าย ดูท่ามันจะเหนื่อยแล้วก็เพลียมากจริงๆ ถึงได้ไม่อยู่กวนประสาทผมต่อ แต่นั่นก็ดีนะ เพราะผมจะได้มีสมาธิในการขับรถ จนกระทั่งครึ่งชั่วโมงต่อมาผมก็สามารถมาถึงหน้าตึกเรียนได้ในที่สุด ตื่นได้แล้วไอ้นักรบ ตอนนี้รถจอดที่หน้าตึกแล้วนะเว้ย ผมเขย่าตัวมันเล็กน้อยจนมันค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆถึงแล้วเหรอ มันถามด้วยเสียงยานค้างแล้วมองออกไปภายนอกหน้าต่าง ใช่ มึงลุกเดินไปคนเดียวไหวหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวกูต้องขับรถไปจอดตรงลานจอดรถ ซึ่งไอ้ลานจอดรถเนี่ยมันก็อยู่เกือบหลังมหาลัยไกลจากตึกเรียนที่นี่มากเลยล่ะ เพราะงั้นผมเลยมาจอดตรงนี้เพื่อให้ไอ้นักรบเดินเข้าไปก่อน มันจะได้ไม่ต้องเดินไกล สังขารยังไม่ค่อยไหวอยู่ด้วย ก็พอได้อยู่อะตึกก็ข้างหน้านี้เอง ไอ้นักรบพูดจบก็ปรับเบาะที่นั่งพร้อมลุกขึ้นช้าๆ มันใช้มือคลึงที่ขมับ 2-3 ครั้ง ก่อนจะหันมาส่งยิ้มให้ผม ขอบใจนะที่รัก ที่อุตส่าห์มาขับรถมาส่งเนี่ย ตอนเย็นเจอกันนะครับ ไม่รู้ว่าสมองมันได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า หลังจากที่ถูกผมถีบจนตกเตียง หรือไม่ก็แอลกอฮอล์เป็นพิษ ถึงได้พูดจาเพราะจนเปลี่ยนจากหลังมือกลายเป็นหน้ามืออย่างกับคนละคนแบบนี้ ดูสิเล่นเอาผมใจเต้นแรงหน้าร้อนวาบทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาเลยเนี่ย แล้วโทรมานะ ให้ตาย นี่ผมพูดจาหน่อมน้ำแบบนั้นออกไปได้ยังไงเนี่ย น่าอายชะมัด ครับที่รัก ไอ้นักรบพูดจบ ผมก็ยื่นมือมาประคองที่ท้ายทอยของผม และดันใบหน้าของผมตรงเข้าไปหามัน เพื่อให้ริมฝีปากของเราสองคนสัมผัสกันในที่สุด ถึงแม้จะมีสภาพแบบนี้ แต่ไอ้นักรบก็ยังคงมีลีลาเผ็ดร้อนเหมือนเดิม มันจูบเก่งเป็นบ้าจนผมใจสั่นและสมองเริ่มไม่ทำงาน รับรู้แต่เพียงริมฝีปากและปลายลิ้นของมันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราสองคนส่งเสียงน่าอายออกมาเบาๆ เมื่อริมฝีปากแยกออกจากกันหลังผ่านการจูบอย่างดูดดื่มจนร่วมนาที ก่อนที่มันจะยื่นใบหน้าเข้ามาจูบและดูดที่ริมฝีปากของผมอีกครั้ง จนได้ยินเสียงจูบดังก้องไปทั่วทั้งรถ เสียงนั้นทำเอาสติของผมที่เตลิดไปไกลแล้วกลับคืนมาสู่ร่างกายไอ้บ้าดิ ที่นี่มันมหาลัยนะเฟ้ย ผมพูดด้วยใบหน้าร้อนวาบ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ามันต้องแดงจัดมากแน่ๆช่วยไม่ได้ มึงอยากพูดจาน่ารักน่ารักจนกูอดใจไม่ไหวเองทำไมแล้ว ไอ้นักรบยิ้มกริ่ม มึงนี่มัน ไม่ต้องมาโทษกูเลยนะ รีบไปเรียนได้แล้วไป ผมไม่รู้จะด่ามันว่าอะไรดี เพราะตอนนี้สมองของผมมันแทบจะคิดอะไรไม่ออกแล้ว ก็เลยได้แต่ออกปากไล่มันไปเรียนเท่านั้นเอง ครับ แล้วเจอกันตอนเย็นนะที่รักบาย พูดจบไอ้นักรบก็เปิดประตูแล้วเดินลงจากรถไป มันมีท่าทางโซเซนิดหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นก็สามารถเดินเข้าไปในตึกเรียนได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าผมนี่สิ กลับมือไม้สั่นแล้วก็ใจเต้นแรงจนขับรถแทบไม่ไหว เลยได้แต่ซุกหน้าลงที่พวงมาลัยแล้วก็นึกก่นด่าไอ้นักรบในใจอยู่แบบนั้น เพิ่งรู้ก็ตอนนี้แล้วว่าผมแพ้โหมดนี้ของไอ้นักรบอย่างราบคาบ พอมันทำตัวสุภาพน่ารักแบบนี้ มันก็ทำให้ผมหวั่นใจเต้นแรงจนแทบจะไปไม่เป็นเลยนะสิ
อ้าว วันนี้มึงเอารถมาเหรอวะไอ้ที่หนึ่ง
ไอ้แทนถามขึ้นหลังจากที่ผมเพิ่งนึกออกว่าลืมหนังสือเรียนช่วงบ่ายเอาไว้ในรถ นี่ดีนะที่นึกออกก่อนเริ่มเรียนประมาณ 20 นาที ไม่อย่างนั้นผมต้องอด short note แล้วก็ mark จุดสำคัญเอาไว้ในหนังสือแน่ๆ ก็เพราะไอ้บ้านักรบนั่นแหละที่ทำให้ผมจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวได้ถึงขนาดนี้ ปกติผมเป็นคนขี้ลืมแบบนี้ซะเมื่อไหร่กันเล่า คือว่าไอ้นักรบมันเมาค้างเนี่ย คิดว่าคงจะยืนหัวรถเมล์ไม่ไหว กูเลยต้องเอารถมา
เออเว้ย พวกมึงนี่ดูแลกันดีอย่างกับเป็นเพื่อนกันมานาน ไม่เคยเกลียดกันมาก่อนเลยนะ แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ตอนเย็นไว้ไปส่งกูที่หอหลังมอได้ป่ะ กูขี้เกียจเดินกลับเองอะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่ามึงอาจจะเจอไอ้นักรบแยกคิ้วใส่ ไม่ก็ขู่เหมือนหมาตลอดทางเลยก็ได้นะ ก็เพราะไอ้นี่มันยิ่งออกตัวแรงอยู่ด้วย ว่าไม่ชอบไอ้แทงเข้าไส้เนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ก็แค่หมาหวงเจ้านาย เดี๋ยวกูเอากระดูกมาล่อแม่งก็เชื่องละ
พูดจบไอ้แทนก็หัวเราะออกมาดังลั่น ผมที่นึกภาพตามเลยหลุดขำออกมาอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เดินออกมาจากห้องเรียน แล้วตรงไปยังลานจอดรถที่อยู่เกือบหลังมหาลัย พอเอาหนังสือเรียนมาได้ผมก็เลยนึกถึงคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมต้องเดินมาไกลถึงขนาดนี้ จึงอดไม่ได้ที่จะโทรถามหาอาการของมันสักหน่อย ว่าไงครับที่รักกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย พอรับสายปุ๊บก็ปากหวานใส่ปั๊บเชียวนะ แต่น้ำเสียงของมันยังอู้อี้อยู่เล็กน้อย ไม่รู้ว่ากำลังนอนอยู่หรือว่ายังปวดหัวไม่หายกันแน่ ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานแล้วก็เรียกกูว่าที่รักเลยนะ ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ทำไมริมฝีปากของผมกลับอมยิ้มออกมาได้ก็ไม่รู้ โหย มึงอะพอเลิกโอดครวญเถอะนะ แล้วนี่หายปวดหัวหรือยังเนี่ย หายแล้วหายแล้ว กูหลับเป็นตายตั้งแต่เช้า นี่ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาเมื่อกี้นี้เอง ถ้างั้นก็แสดงว่าสิ่งที่ดูอู้อี้เป็นเพราะงัวเงียที่เพิ่งตื่นนอนสินะ แล้วมึงกินอะไรหรือยังอะหวังว่ากูคงไม่ต้องลำบากไปแบกมึงออกมาจากห้องเพื่อขึ้นรถกลับบ้านหรอกนะทำเป็นพูดไปงั้นล่ะ ความจริงผมเป็นห่วงมันมากกว่า แต่ไม่อยากจะพูดออกไปให้มันได้ใจเฉยๆ กูกำลังใช้ไอ้บอยไปซื้อข้าวให้เลย และมึงก็ไม่ต้องห่วงนะว่ากูจะเดินเซ นี่ระดับไหนแล้ว แข็งแรงจับมึงอุ้มพาดบ่าไปที่เตียงได้อย่างสบาย หรือว่าจะเอาแบบท่าอุ้มแตงก็ได้นะ ท่านั้นกูชอบเลย ให้ตาย จะมีสักนาทีไหมที่ไอ้บ้านี่มันจะเลิกคิดเรื่องแบบนี้ แต่ก็นะ พูดจ้อได้แบบนี้ก็แสดงว่าไอ้นักรบคงหายดีกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะ เฮ้อ ให้มันทำได้อย่างที่โม้แล้วกัน เพราะถ้ามึงเดินเซจริงๆแล้วก็ กูนี่แหละจะจับมึงทำแบบนั้นเอง เรื่องอะไรผมจะยอมให้ไอ้นักรบเกทับผมได้ฝ่ายเดียวแล้ว สูงก็เท่ากัน หน้าตาก็สูสี จะมีแพ้ก็ตรงกล้ามเนื้อที่ไม่เป็นมัดเหมือนมันเท่านั้นเอง เฮ้ยไม่เอานะ นี่มึงคิดจะรุกกูจริงๆเหรอวะ ไอ้นักรบชักเริ่มเครียดขึ้นมาหน่อยๆ เห็นมันเป็นอย่างนี้ผมก็ยิ้มออกมาเลยนะสิ แล้วกูทำแบบนั้นไม่ได้หรือไง เคยบอกไปแล้วนี่ ว่าใครจะรุกจะรับมันวัดกันที่สมองไม่ใช่กล้ามเนื้อ โธ่มึงอย่าพูดอย่างนี้ดิวะ กูเครียดจริงจังแล้วนะเนี่ย กูก็พูดจริงจังเหมือนกัน ไม่ได้คิดจะล้อมึงเล่นสักหน่อย ไม่เอาดิวะ มึงจะให้กูไปรับได้ยังไงโอ้ยรบไม่ได้ยินที่กูเรียกหรือไงอะ เรียกออกมาแดกข้าวได้แล้วเฟ้ย แล้วเสียงของไอ้ปอนเพื่อนของไอ้นักรบก็ดังลอดเข้ามาในโทรศัพท์ ดูท่ามันคงจะเรียกนานแล้วล่ะ แต่ว่าไอ้นักรบคงไม่ได้ยิน มึงไปกินข้าวได้แล้วไป เลิกเรียนเมื่อไหร่เดี๋ยวกูโทรหานะ งะ แต่ว่ากูกับมึงยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ย ถึงคุยต่อไปก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนั่นล่ะ มึงไม่ยอมเป็นรับ ส่วนกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วเราจะตกลงกันได้ยังไง พอผมพูดแบบนี้ไอ้นักรบก็เลยเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่จะพูดออกมา แล้วถ้ากูทำให้มึงยอมเป็นรับได้ล่ะ ฮึ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิ ผมท้า ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมาไม้ไหน ได้เลยจ้าที่รัก แล้วมึงจะยอมเป็นรับด้วยความเต็มใจแน่ๆ ถ้างั้นกูไปกินข้าวก่อนนะ ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ แล้วตอนเย็นเจอกัน บ๊ายบาย เออ บาย พูดจบผมก็วางสาย จากนั้นก็เดินกลับขึ้นห้องไป ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้นักรบมันจะทำให้ผมยอมเป็นฝ่ายรับได้ยังไง จะใช้วิธีไหนเกลี้ยกล่อมผมกันแน่ จนกระทั่งใกล้เลิกเรียนก็มีสายโทรเข้าจากไอ้นักรบ แต่ผมก็ตัดสายไปเพราะว่ากำลังเรียนอยู่ แล้วก็คิดว่ามันคงจะบอกว่าเลิกเรียนแล้วเลยไม่ได้สนใจอะไร ซึ่งพออาจารย์ปล่อย ผมเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรกลับ แต่ผมก็พบกับข้อความที่มันส่งมาหาเข้าซะก่อน วันนี้มึงกลับบ้านก่อนเลยนะ โค้ชนัดประชุมทีมบาสตอนเย็น กูขาดไม่ได้จริงๆ ขอโทษทีนะเว้ย พออ่านข้อความจบผมก็รู้สึกเฟลขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็นะ ไอ้นักรบมันมีธุระนี่นะ จะให้กลับบ้านพร้อมผมได้ยังไงกันเล่า ทำอย่างกับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยกลับบ้านคนเดียวไปได้ ดีใจด้วยนะไอ้แทน วันนี้ไอ้นักรบไม่ได้กลับกับกูแล้ว ผมพูดกับไอ้แทนในระหว่างที่เราสองคนกำลังเดินไปที่รถ
เฮ้ยจริง โอ้ยดีใจเป็นบ้า
ไอ้แทนทำท่าดีใจราวกับสอบได้ท็อปยังไงอย่างนั้น ผมจึงส่ายหน้าไปมาน้อยๆแล้วเดินคู่กับมันไปจนกระทั่งถึงรถ ผมขับไปส่งไอ้แทนยังหอพักที่อยู่แถวๆหลังมหาลัยก่อนที่จะขี่เลยไป เพื่อเชื่อมกับเส้นทางที่ผมจะต้องกลับบ้าน ทางนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยต้องมองซ้ายมองขวาเพื่อดูป้ายและซอยที่ต้องเลี้ยวให้ดี แต่แล้วผมก็ต้องเหยียบเบรกดังเอียด จนรถคันหลังต้องบีบแตรไล่ เพราะสายตาของผมเหลือบไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟ ผู้ชายคนนั้นกำลังนั่งคุกเข่า แล้วยื่นดอกกุหลาบสีแดงสดให้กับผู้หญิงที่นั่งไขว่ห้างอยู่ตรงหน้า สายตาของเขาหวานซึ้งมาก แถมยังยิ้มอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังอ้อนวอนขอความรัก ซึ่งผมก็คงจะไม่สนใจ หรือไม่ก็อาจจะยินดีกับคนทั้งคู่เลยด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าผู้ชายที่กำลังคุกเข่าอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ไอ้นักรบ หน่อย อะไรคือโค้ชนัดประชุมทีมบาส ประชุมบ้าบออะไรฟะ นี่มันโกหกเพื่อหาเรื่องนอกใจชัดๆ แต่เดี๋ยวนะ นอกใจงั้นเหรอ จะว่าไปก็ไม่น่าใช่นี่นะ เพราะว่าผมกับมันไม่ได้เป็นอะไรกัน มีแต่คำว่ารักจอมปลอมที่มันชอบพูดกล่อมประสาทผมก็เท่านั้น ดีนะที่ผมรู้ทัน และไม่เคยคิดจะหลวมตัวหลงไปเชื่อมันเลยสักนิดเดียว แค่นิดเดียวก็ไม่มี ไม่มีจริงๆนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมหัวใจของผมถึงได้เจ็บปวดราวกับโดนเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงเข้ามาได้ล่ะ มันเจ็บ เจ็บมากซะจนผมแทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวอยู่แล้ว เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 18 นะครับ เอ๊ยยังไงกันเนี่ย นักรบ ทำไมทำแบบนี้ล่ะเฮ้อ เรื่องราวเป็นยังไง ก็เอาไว้ติดตามกันตอนหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของคุณนักเขียน sameejaejung ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องปฐมนันท์นะ ค้างไหมเฮียเบ้เฮียไม่ตอบ แต่ที่แน่ๆที่หนึ่งค้างจ้าเฮีย ได้กวนเฮียเบ้และอารมณ์ดีเฉยอีอารมณ์ดีก็ทำไปนะไม่ว่ากันนะครับ แล้วตอนนี้ค้างปะล่ะ ค้างอยู่แล้วนะตอนนี้ ยังไงเนี่ยไอ้นักรบทำไมทำแบบนี้กับที่หนึ่งได้แล้ว ไปดูที่สองแล้วจากน้องแพรรี่เอสนะครับ ชื่อตอนค้างคา คิดดีไม่ได้เลย คนบาป อะไรค้างอะไรคาเหรอ <laughs> คนบาปเนี่ยเราเนี่ยฮะ แล้วตอนนี้ค้างปะล่ะ ค้างอยู่แล้ว เพราะเขาจงใจให้มันค้าง <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่3เลยจากน้องฟาริด้านะครับ พี่จะเอาคลิปช่องนั้นมาลงช่องนี้ด้วยไหมคะ อยากฟังเรื่องแวมไพร์ ไม่ได้เอามาลงครับ เพราะว่าไฟล์หายไปหมดแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้เป็นแบบนั่นนะ ตอนนี้ก็กำลังหาทางแก้อยู่นะครับทุกคนนะ ไปดูคอมเมนต์ที่ 4 กันแล้วจากน้อง Fever Days นะครับ ดองคลิปเบ้ไว้นานเพิ่งจะฟังหมดแอบดองไว้ตั้งแต่เรื่องมัสคอตว่าแต่เบ้มันจะมีเรื่องของโรเวนเปล่าอ่ะอยากฟัง อันนี้ไม่รู้นะ ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะกด Subscribe ด้วยนะ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องไลท์เกมเมอร์นะครับคืนต่อไปต้องได้กันแล้วนะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะเพราะว่าเกิดเรื่องนอกใจขึ้นแล้วนะ น่าจะยังไม่ได้เร็วๆนี้หรอกนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววันนาเบ้จะสุ่ม5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจะแป๊ว
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด